เอาผู้บริหารด้วยเหรอ ไม่
แป๊บนึงนะคะ
ผู้บริหารก็คือคุณชาญ
คุณชาย น่าจะเป็นคุณชาย
คุณชาญ
สบายไหม
เป็นรองเท้าที่ใส่ไม่สบายสุดๆ
อืม
โอเคบอกกล้องกันนะ
ได้ค่ะ คุณปัก
เชิญค่ะ
อ่ะเข้า
ผู้บริหารอยู่ตรงกลางไหมคะคุณท่าน ผู้บริหาร
อยู่กลางไหม
ตรงกลางเลย
ไม่พรีเซนเตอร์ตรงกลาง ใช่ไหมพรีเซนเตอร์ตรงกลาง ครบไหม
อ่ะมันฝั่งนี้นะครับ
อ๋อ
สตีฟ
เคยเจอสื่อเยอะขนาดนี้เลยครับขอถ่ายไว้
อะไรใหม่
Where's Steve? ก็บอกแป๊บหนึ่ง Steve
ระหว่างนี้เราก็เซลฟี่
ๆนี่คุณ ผู้จัดการท่านหนึ่ง
ยืนทำไม
เรียบได้ไหมคะ
ยืนตรงกลางเลยเหรอ คุณยืนตรงกลางไหม
โอเคเริ่มได้เลยนะคะ
สัมภาษณ์เอาละ เชิญเลยครับ
ค่ะวันนี้พรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างคะแบบได้ร่วมงาน
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าพี่ๆสื่อ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราตั้งใจทำกันออกมา แล้วก็มีได้เสียงตอบรับที่ดีผมก็ดีใจมากเลยครับ
ค่ะ
มีอะไรเสริมไหมครับ
ครบหมดแล้วมั้งคะเนี่ย
ครบหมดแล้วครับ
จริงขอบคุณที่มาวันอาทิตย์นะครับโอ้โห
ค่ะ
ใช่
จริงรบกวนนะ
ใช่
อย่างตัวเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับลำไส้อะไรเงี้ยเราจะเลือกยังไงให้มันดีต่อสุขภาพของเราคะ
หมายถึง
เลือกหมายความว่าไงครับ
หมายถึงว่าเลือกยังไงนะคะ
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ของเราครับผม
อ๋อเรามี เลือกของเรา
เรื่องของเราคือสีฟ้าคือ
<laughs> เลือกของเราค่ะ
ตัวสีฟ้าคือ Flow Pro นี่สำหรับลำไส้นะครับคนที่เป็นปัญหาเรื่องลำไส้รวมๆ
ใช่ ลำไส้รวมๆ ใช่ค่ะ
คือเป็นโปรไบโอติกส์ที่มันรวบรวมทุกอย่าง แต่ไอตัวสีเหลืองจะเป็นตัว
Allergy Pro
Allergy Pro
สำหรับภูมิแพ้โดยเฉพาะใช่ค่ะเหมือนแบบว่าจริงๆคือตัวโปรไบโอติกอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าเราอาจจะ
สำหรับภูมิแพ้ใช่ครับ
add ตัวที่เด่นในเรื่องของด้านภูมิแพ้ในสูตรของภูมิแพ้ค่ะใช่สำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้หนักๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นตัว Allergy Pro ได้
ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเนี่ยค่ะตัวสีเหลืองใช่ค่ะแต่ถ้าตัวสีฟ้าจะเป็นตัว
นั่นนะครับตัว
gut ค่ะก็คือลำไส้โดยรวมเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยค่ะ
ตัว Product นี้มันตอบโจทย์เรายังไงบ้าง
ตอบโจทย์เรายังไงบ้างก็ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันค่อนข้างมาก
เอาอย่างแรกเลยคือรสชาติอร่อยครับ
ค่ะ
รสชาติอร่อยด้วยแล้วก็ทานง่ายกลืนง่าย
ทานง่าย ใช่ คือไม่ต้องดื่มน้ำตามนี่คือข้อดีที่สุดของ
ใช่
proveplus เลยเพราะว่าการที่แบบว่าเราสามารถทานโปรไบโอติกโดยที่แบบไม่ติดคอไม่แคกไม่เหนียวเป็นก้อนแล้วไม่ต้องดื่มน้ำตามอ่ะจะทำให้การทาน proveplus ของเราเนี่ยทานตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้แล้วทานง่ายมากๆค่ะ
แต่แนะนำให้ทานตอนเช้าตอนท้องว่างแล้วก็เราจะมีเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่แบรนด์อื่นไม่มีอย่างเช่นไอ้ที่เคลือบ
ใช่ ค่ะ 5ชั้น
ห้าชั้นอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ตัวโปรไบโอติกของเรามันอยู่ได้นานก่อนที่มันจะเข้าไปในลำไส้ครับเพราะธรรมดาส่วนใหญ่พอเข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนจะตายเลยแต่ตายเลยซะส่วนใหญ่แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะทำให้อยู่ได้นานกว่าก่อนที่มันจะไปละลายในท้องครับในลำไส้
ใช่
ใครทานได้บ้างคะแพ้ตั้งแต่เด็กทานได้ตั้งแต่เด็ก
เด็กก็ทานได้ค่ะได้ตั้งแต่
3 ขวบครับ
สามขวด
3 ขวบขึ้นไปค่ะเพราะว่าจินเจอร์ก็ทานอยู่
เพราะว่า น้องน้องทิเจอร์ก็ทานอยู่ทุกวัน
<laughs> ทานทุกวันเลยตื่นเช้ามา
ฉีกฉีกกินเองนะครับ
ไม่ยังฉีกไม่ได้
ยังฉีกไม่ได้
<laughs> ตื่นเช้าทุกเช้าตอนนี้ลูกตื่นเช้ามามามีกรอบโปรไบโอติกหน่อย
อ่า
นี่อะไรอย่างเงี้ยต้องทานทุกวันใช่
ใช่
ค่ะ
สำหรับ ทางผู้บริหารค่ะ อยากถามถึงความร่วมมือ จุดเริ่มต้นของการร่วมมือกัน แล้วก็เหตุผลสำคัญค่ะที่ร่วมมือกันมาอย่างยาวนานถึง 25 ปีค่ะ
คือจริงๆผมว่ามีความจริงใจของกันและกันเนาะผมว่าพี่เวลาคุยกับคุณแม่คุยกับครอบครัวเขารู้สึกว่าเออเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่ให้ใจของกันและกันนะครับแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จริงๆเปิดตัวมาเราก็ไม่ได้ขายป้องปังอะไรกันแต่ว่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันเรามาทำให้มันดีเรามาคิดหา solution ร่วมกันเราไม่มีการโทษกันและกันครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
รบกวนผู้บริหารค่ะรบกวนพูดถึง จุดยืนและกลยุทธ์ของทางแบรนด์ในตลาดโปรไบโอติกในตลาด Preventive Health ในประเทศไทย
ครับผมจริงๆก็จุดยืนหลักๆเป็น price performance ครับอย่างที่บอกว่าstrain คือโปรไบโอติกมีหลาย strain นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุก strain ที่จะมีความแข็งแรง ผ่านกรดในท้องแล้วก็ให้ performance ที่ทำให้มันเห็นผลจริงๆอะนะครับจริงๆก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าตัว product ที่เราคิดค้นมาเนี่ยเป็นสูตรที่ proof แล้วใน ไต้หวันในญี่ปุ่นในฝรั่งเศสในอเมริกาแบรนด์ต่างๆก็มาสั่งกับโรงงานนี้ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะมี performance ที่ดีเทียบกับตลาดครับ
Can Mr. Steve also talk about the level of technology in R&D that you bring to the brand?
Yeah, sure. So happy to talk about that. <laughs> So we've been developing Syngen Biotech, our leading probiotics manufacturer, have been developing and researching probiotics for 30 years now. And each year we put in more than 100 million in R&D. So we have quite a few R&D personnel. And what we do is that we always look for new clinical evidence. And so we conduct clinical trials in humans, animals, in order to prove that there are real health benefits to our probiotic strains. And we always, in every year, we do look for new strains, whether that's in Taiwan or other countries, in order to really bring health benefits to people.
นะครับเดี๋ยวสรุป ให้นิดนึงก็ได้ คือจริงๆจริงๆให้ก็อย่างที่คุณสตีฟเล่านะครับ Syngen Biotech ทำมาแล้วกว่า 30 ปีครับ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับการวิจัยมากๆปีทุกๆ ปีเนี่ยมีนอกจากจ้าง นักวิจัยที่มีด็อกเตอร์ดีกรีอะไรต่างๆนะครับ ก็มีลงทุนกว่า100 ล้านเพื่อหา strain ใหม่ๆ หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามา แล้วก็อยากนอกจาก strain ที่มาของโปรไบโอติกที่มาจากไต้หวันนะครับ ก็อยากเริ่มหาจริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มคุยกับทางโปรไบโอติกเมืองไทยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จากศิริราชอาจารย์จากมสว ที่ทำเรื่องโปรไบโอติกก็หา strain เพื่อพัฒนาร่วมกันนะครับ จริงๆ สุดท้ายผมว่าโปรไบโอติกมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ ก็หา strain ที่มันตอบโจทย์กับ gut health ของคนไทยจริงๆครับ
ฝาก
ฝากเลยค่ะ
ฝากเลยค่ะฝากก่อนเลยค่ะ
ฝากเลย ฝากเลยค่ะ
ก็ <laughs> ฝาก proveplus หน่อยนะครับ ก็คือเราตั้งใจกันทำออกมานะฮะครอบครัวผมก็ คือห่วงใย ครอบครัวเราห่วงใยกัน แล้วก็อยากจะ ให้สิ่งที่ดีที่สุดของกันและกันนะครับ เราเลยทำตัวนี้ออกมา2ตัวเพื่อที่จะให้ลำไส้ของคนไทยสุขภาพของคนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับผม
ปีหน้าก็จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับพี่แล้วก็มีตัว
โอ้โห
Slim
ครับผม
กินแล้วหิวน้อยลง
อ๋
ครับผม
อ๋ออันนี้น่าสนใจเหมือ
อ
นมีคนปักใช่ไหมอันนี้แค่กินก็พอแต่ว่าเรื่องใจ
ลำไส้ก็ดีขึ้นด้วย
ว้าว
ก็ดีขึ้นด้วยครับตัวที่หนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ สลิปยังไม่ได้ อ๋อ Women's Health ครับหรือว่าสุขภาพของผู้หญิงครับ ก็
ว้าว
มี ดีจากภายในแล้วก็จะลดกลิ่นครับ
ครับผม
อ๋อ
อันนี้นะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณค
ขอบคุณค่
ับ
รับ ขอบคุณครับ
อ๋อได้ค่ะ